สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแอดมินโรสนะคะ วันนี้แอดมินโรสอยู่ที่ประเสริฐผลสกลนครสาขา 99 นะคะ ลูกค้าตรงข้ามกับศูนย์ฟอร์ดนะคะ หรือเยื้องๆกับแมคโครนั่นเองนะคะ ก่อนถึงโรงเรียนเซนยอแซฟนะคะ วันนี้แอดมินโรสก็จะพามาชมรถนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ Honda City นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2015 นะคะ ลูกค้า นี่สวยมากนะคะคันนี้ เพิ่มความหล่อไปด้วย ล้อแม็กนะคะ แม็กตัวนี้เราเปลี่ยนให้ฟรีนะคะ ลูกค้าพร้อมกับยางนะคะ นี่เลย ได้ยางเส้นใหม่ทั้ง 4 เส้นพร้อมล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ แต่งได้สวยนะคะคันนี้ลูกค้า เป็นชุดสเกิร์ตรอบคันนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังตัวนี้ครบเซตเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูด้านหน้ากันก่อนเนาะ ในตัวของด้านหน้านะคะ ลูกค้ารถรุ่นนี้นะคะ ยี่ห้อนี้ไม่ทำให้ใครๆผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ ขึ้นชื่อว่าแบรนด์หลักเลยเนาะคันนี้เป็น Honda City นะคะ แบรนด์หลักและก็รถของเขาทุกรุ่นทุกปีนะคะ ออกแบบมาได้สวยกันเลยทีเดียวนะคะ นี่ รถตลาดเนาะขายง่าย ซื้อง่ายขายง่ายค่ะ รถรุ่นนี้ นี่สวยๆกันไปเลยอ่ะให้ดูล้อแม็กใกล้ๆนะคะ เป็นแม็ก5ก้านนะคะ ลูกค้า มีน็อตสีแดงให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ กระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ และก็ใส่ กันสาดให้ด้วยนะคะ ทั้ง4บานของประตูนะคะ และที่จะเปิดประตูนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีโครเมียมนะคะ แถมมาด้วยตัวนี้นะคะเป็นที่ ครอบกันรอยนะคะ ลูกค้าเวลาเราเปิดจะได้ไม่มีรอยเล็บขีดข่วนสีรถนะคะ ตัวนี้ก็ ตรงรุ่นนะคะ ตามนี้เลย ครอบให้ทั้งหมด4ด้านเลยนะคะ ลูกค้า4ประตูเลยนะคะ นี่ด้านหลังสวยมาก ใครที่กำลังมองหาอยู่เข้ามาดูได้นะคะ เข้ามาดูรถทดลองขับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ในส่วนนี้หรือถ้าไม่สะดวกเข้ามาก็แจ้งได้นะคะ ทางเรามีบริการนำรถไปให้ลูกค้าดูได้ถึงที่หน้าบ้านเลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นกันค่ะลูกค้า ใครสนใจก็เข้ามาดูนะคะ เห็นแล้วถูกใจก็สามารถจองได้เลยนะคะ ตัวนี้ ทางเราก็จะได้ล็อกรถไว้ให้ลูกค้านะคะ ตามนี้เลยเนาะ สวยๆกันไปเลยนะคะ แต่งท้ายให้ดูสวยยิ่งขึ้นด้วยสปอยเลอร์ตัวนี้นะคะ ในตัวของสปอยเลอร์นะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟเบรกดวงที่3ให้นะคะ นี่ สวยงามกันเลยทีเดียว ได้ไปนี่คือ ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มอ่ะ ก็คือสภาพนี้สวยอยู่แล้ว ขับได้เลยอย่างนี้นะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะคะ เปิดเข้ามาด้านในนะคะ ตัวนี้ก็จะเห็นว่าเป็นโทนสีเบจนะคะ ตัดกับสีดำนะคะ คอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำนะคะ ลูกค้า แต่ข้างประตูจะเป็นสีเบจสลับกับสีดำนะคะ ที่พักแขนก็เช่นเคย จะมีปุ่มปรับกระจกทั้ง4บานนะคะ ตัวล็อกประตูนะคะ ตัวนี้ ตรงที่จับเปิดประตูข้างหน้าจะมีลำโพงตัวเล็กๆให้ด้วย1ตัวนะคะ และก็ด้านล่างอีก1ตัวนะคะ ช่องวางแก้วน้ำก็กว้างพอสมควรนะคะ ตัวนี้ ด้านในนะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มปรับระดับกระจกมองข้างทั้ง2ด้านนะคะ ซ้ายขวานะคะ ลูกค้าและก็มีปุ่ม Eco Car ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ นี่ตามนี้เลยเนาะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะ ตัวนี้ยังเป็นพวงมาลัยธรรมดาอยู่นะคะ ยังไม่ใช่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเนาะ และตัวหน้าจอแสดงผลตัวนี้นะคะ ก็ แจ้งเตือนปกตินะคะ ลูกค้าจะมีตัววัดรอบตัววัดความเร็ว และก็ ตัวบ่งบอกสถานะของเครื่องยนต์ต่างๆนะคะ หากรถมีปัญหา ไอ้รูป เครื่องก็จะโชว์ขึ้นที่หน้าจอนะคะ เราก็จะได้รู้ว่ารถเรากำลังมีปัญหา มันก็จะช่วยเซฟอุบัติเหตุให้เราได้นะคะ และตัวของคอนโซลตรงกลางนะคะ ตัวนี้เครื่องเล่นนะคะ ยังเป็นแบบธรรมดานะคะ ลูกค้ายังไม่ใช่หน้าจอสัมผัสนะคะ แต่ถ้าอยากได้เป็นหน้าจอสัมผัสก็ไปเสริมเข้าได้นะคะ ตัวนี้ก็ไม่แพงนะคะ ตามนี้เลย ตัวนี้ก็เสียบ AUX USB ได้นะคะ มีช่องให้เสียบนะ ส่วนในตัวแอร์นะคะ ตัวปรับแอร์ก็เช่นเคยค่ะ ตามนี้เลย แอร์ของเราเย็นปกตินะคะ ลูกค้า คันไหนไม่เย็นเราเช็คให้ใหม่หมดเลยนะคะ ก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้าเราไม่ให้ผิดหวังอย่างแน่นอนนะ ตัวด้านล่างนะคะ จะเห็นว่ามีที่เสียบ USB และก็ที่ชาร์จไฟให้นะคะ อย่างละ1ตัวเนาะ ที่วางแก้วน้ำก็มีด้วยกันถึง2แก้วนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ ขับง่ายขับสบายค่ะ ใครที่กำลังมองหาอยู่ก็เข้ามาดูได้เลย ในตัวของเบาะนะคะ เบาะตัวนี้ก็ค่อนข้างใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าเป็นสีเบจสวยงามมากค่ะ ก็สว่างตาและก็ มองไปแล้วนะคะ ดูภายในดูกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวเบาะนี่มีขนาดใหญ่มากนะคะ ลูกค้าตรงพนักพิงด้านตรงพนักพิงตัวนี้นะคะ ก็ มีความใหญ่และ สังเกตดูว่าจะเป็น เว้าโค้งเนาะเขาทำมาให้โค้งรับกับแผ่นหลังเรานะคะ แล้วก็มีที่ระบายอากาศนะคะ ตรงกลางนะคะ สวยจริงๆค่ะคันนี้ ข้างนอกสีขาวข้างในสีเบจ ดูสะอาดสะอ้านนะคะ สวยมาก ตัวนี้รถของเรานะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะ ลูกค้า การันตีได้นะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้นะคะ ตัวนี้ไม่เคยมีประวัตินะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งาน ก็มาดูได้นะคะ ทดลองขับฟรีนะคะ ย้ำเลยว่าทดลองขับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ในช่วงนี้เราก็มีโปรโมชั่นดีๆ ที่ทางเราเตรียมไว้ให้ลูกค้านะคะ ก็หลักๆอย่างเช่นขับฟรี 90 วันนะคะ หรือจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย 0% ก็ได้นะคะ และก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษของทางธนาคารให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ มีบริการฉุกเฉินให้ตลอด 24 ชั่วโมงนานถึง 1 ปีนะคะ ของเราก็จะมีพรบภาษีชุดโอนฟรีนะคะ ลูกค้าฟรีนะคะ ย้ำเลยว่าฟรี ค่ะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะ ใครที่กำลังมองหารถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง รถเก๋งขนาดเล็ก รถเก๋งขนาดใหญ่นะคะ เป็นรถเก๋งขนาดใหญ่ระดับผู้บริหารเราก็มีนะคะ จอดอยู่ด้านหน้าตรงนู้นเนาะ เดี๋ยวแอดมินพาไปดูนิดนึง นี่อย่างเช่นคันนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็น Honda Accord นะคะ ลูกค้าสวยๆกันเลย ใครที่กำลังมองหาอยู่เข้ามาดูได้นะคะ มีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะคะ ลูกค้าเป็นรถมือ2เกรดพรีเมียมนะคะ บริษัทเราคัดเกรดทุกคันนะคะ นี่เลย มีทุกแบรนด์นะ นี่ สวยๆกันเลยค่ะ สภาพนางฟ้า ใครที่มองหาอยู่ก็เข้ามาดูรถได้นะคะ เงื่อนไขต่างๆ เราก็จะมีทีมเซลล์มืออาชีพคอยให้คำแนะนำและคำปรึกษาให้นะคะ ลูกค้าติดขัดอะไรตรงไหนตัวนี้สามารถสอบถามเราได้เลยนะ เราก็มีทีมแอดมินคอย ช่วยตอบคำถามให้ลูกค้าอยู่นะคะ โอเค ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ถ้า ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งาน รถเก๋ง รถเก๋งขนาดเล็ก รถเก๋งขนาดใหญ่นะคะ กระบะจะเป็นกระบะตอนเดียวกระบะแคบหรือกระบะ4ประตูเราก็มีหมดนะคะ จะแต่งหล่อหรือจะไม่แต่งก็มีนะคะ เอาแบบเดิมๆเลยก็มี ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ยังไงก็ติดตามเพจของเรานะคะ และเดี๋ยวแอดมินรถจะหารถเข้าใหม่ สวยๆหล่อๆมาให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้แอดมินรถก็ต้องขอตัวลากันก่อนนะคะ ฝากด้วยนะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ให้คิดถึงเราประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ ไม่แท้ทุกคันไม่มีก็โอเค อ่ะวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย